สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทางช่องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ บีที.Channel เหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ <coughs> สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆ เลขเด็ดๆหวยดังๆ จากทางช่องนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์นะครับ เฉพาะกิจนอยมัดรวมลาว ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันที่ 14 เดือน 11 พ.ศ. 2566 นะครับ ก่อนที่จะวางแนวทางวันที่ 14 นะครับเซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ 13 นะครับ <coughs> เดือน 11 พ.ศ. 2566 นะครับสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 13 นะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลย บางคนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะคิดว่าทำไม ใบสรุปทำไมเละตุ้มเป๊ะขนาดนั้นนะใช่ไหมครับ ก็เซียนขอนแก่นสรุปไปครั้งหนึ่ง มันสะดุดนะครับ คือไปจับพอดี มันหลุดไปนะครับ ก็เลยต้องมาทำใหม่นะครับ ก็ต้องมาวางใหม่นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ เด่นวิ่งรูด 4 กับวิ่งรูด 3 นะครับ เด่นวิ่งรูด 4 กับวิ่งรูด 3สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูด 4 วิ่งรูด 3 ใครไม่ชอบวิ่งรูด 4 ก็วิ่งรูด 3เซียนขอนแก่นเนี่ยนะไปที่วิ่งรูด 4 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ จับคู่นะครับชุดเด่นก็คือ 4 3 1 ชุด แล้วก็ เบิ้ล 4 4 4 3 นะครับ สำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะนะครับ ก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้เหมือนเดิมนะครับ มาดูนะครับวิ่งรูด 4 <coughs> โอ้ย <coughs> ต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆครับ วิ่งรูด 4 นะครับ จับคู่ไปที่ 4 6 4 7 4 6 4 7 4 8 4 9 4 0 นะครับ ส่วน วิ่งรูด 3 นะครับ ก็ ไปที่ 4 3 6 3 7 3 8 3 9 แล้วก็ 30 นะครับ มาดูตัวเจาะเน้นๆนะครับเจาะเน้นๆวิ่งรูด4เจาะเน้นๆไปที่46 47แล้วก็49แล้วก็40นะครับ แล้วก็สำหรับเด่นวิ่งรูด3นะครับเจาะเน้นๆไปที่36 37 39แล้วก็ตามมาด้วย30นะครับ ตามมาด้วย30ก็สำหรับตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับบอกทุกคลิป กันทุนนะครับกันทุนตรงกลางนะครับกันทุนสำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับก็เข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่า BT นะครับ BT Channel นะครับ BT Channel สะกดนะครับบอยไม้สระอีนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็จุด C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ BT Channel นะครับเพื่อนๆครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวันนี้ก็ มาสรุปกันเลยนะครับลาวสตาร์เวลา 15:30 น.นะครับ 15:30 น.ลาวสตาร์นะครับบน878ล่าง28วันนี้ลาวสตาร์ของเซียนขอนแก่นหลุดนะครับหลุดไปนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับวันนี้หลุดนะครับหลุด ก็มาดูเฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจ บน741นะครับ741ล่าง59แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง4นะครับ วิ่ง4นะครับเฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจวิ่ง4นะครับจับคู่นะครับเอ้ยไม่ใช่จับคู่หมายถึงว่าเจาะนะครับ41เซียนขอนแก่นเจาะถึงแค่40ก็เข้าไปที่วิ่ง4นะครับวิ่งรูด4ก็จะได้41นะครับใครวิ่งรูด4ก็จะได้41มาดูกันต่อนะครับนอยรอบพิเศษ นะครับนอยรอบพิเศษบน 450นะครับ450ล่าง65นะครับวันนี้นอยรอบพิเศษก็เข้าวิ่ง4อีกเหมือนเดิมนะครับเข้าวิ่งที่4อีกเหมือนเดิมนะครับ เซียนขอนแก่นเจาะ40แต่5ไปอยู่ตรงกลางแทนนะครับก็เลยเป็น450เข้าเฉพาะวิ่งนะครับเข้าเฉพาะวิ่ง เจาะเน้นๆ40ก็ไม่มานะครับ วันนี้หลุดไปนะครับนอยรอบพิเศษเข้าเฉพาะวิ่ง4นะครับ มาดูนอยรอบปกตินะครับนอยรอบปกติบนนะครับ412นะครับ ล่าง67นอยรอบปกติก็เข้าวิ่ง4เหมือนเดิมนะครับเข้าวิ่ง4เจาะ40มา41ก็ไปอยู่ข้างหน้านะครับผม ก็วันนี้เข้าเฉพาะวิ่งจริงๆนะครับวันนี้เข้าเฉพาะเลขเด่นวิ่งนะครับ มาดูนอยรอบ VIP นะครับนอยรอบ VIP บน 354 ล่าง 29 นะครับ 354 ล่าง 29 ก็เข้าวิ่งบนนะครับวิ่งบน 3 วิ่งบน 4 นะครับ 19 ประตูก็ 54 นะครับ 19 ประตูก็ 54 เข้าวิ่ง 4 วิ่ง 3 นะครับบน ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะครับวันนี้ตัวเจาะไม่มาเลยนะครับมาเฉพาะวิ่งนะครับมาเฉพาะเลขวิ่งนะครับ มาเฉพาะเลขเด่นนะครับ เราก็มาดูลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาก็ ล่าง 62 นะครับ บน 254 นะครับก็ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้า 19 ประตูเหมือนเดิมนะครับ54นะครับ ตัวเจาะไม่มานะครับตัวเจาะไม่มา วันนี้นะครับไม่เป็นไร นะครับต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสู้กันใหม่นะครับสู้กันใหม่สำหรับวันที่14นะครับเรามาสู้กันใหม่นะครับ เรามาสู้กันใหม่นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ สำหรับ เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่14นะครับวันที่14สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับวันนี้ก็เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่14นะครับก็คือ เด่นวิ่งรูดนะครับ0กับ9นะครับจับคู่ชุดเด่นก็091ชุดนะครับ091ชุด ส่วนเบิ้ลนะครับเบิ้ลก็คือ00 99นะครับ0099สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับมีมาให้เห็นแน่นอนนะครับมีมาให้เห็นแน่นอนเซียนขอนแก่นวิ่งรูด4วิ่งรูด9เซียนขอนแก่นเน้นให้เป็นที่วิ่งรูด4นะครับโอ้ยวิ่งรูด0ครับผม สำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะนะครับก็สามารถนำไปเล่น19ประตูได้เหมือนเคยนะครับ ก็ มาดูกันนะครับวิ่งรูด0จับคู่นะครับ02 03 04 05แล้วก็ตามมาด้วย06นะครับ วิ่งรูด0นะครับ02 03 04 05 06วิ่งรูด9นะครับก็คือ วิ่งรูด9ก็คือ92นะครับ92 93 94 95 แล้วก็ต้องตามมาด้วย 96 นะครับ 96 อ่ะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ แคปหน้าจอนะครับ แคปได้แคปเลย แคปได้แคปเลยนะครับสำหรับเจาะเน้นๆนะครับ วิ่งรูด0เจาะเน้นๆไปที่ 02 03 05 แล้วก็ตามมาด้วย 06 ส่วนวิ่งรูด 9 นะครับ เจาะเน้นไปที่ 92 93 95 96 นะครับ อ่ะสำหรับตรงกลางนะครับ ตรงกลางเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับ กันทุนนะครับ กันทุนนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ กันทุน <coughs> นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับ หรือว่าท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางนะครับ ก็แวะมารับแนวทางมาดูแนวทางนะครับ กับเซียนขอนแก่นได้นะครับอ่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางนะครับ ก็แวะเข้ามาดูแนวทางกับเซียนขอนแก่นนะครับ หรือท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นก็เข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยนะครับ บอใบไม้สระอีทอทหารสระอีนะครับ แล้วก็จุดนะครับ จุดภาษาอังกฤษนะครับ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ BT Channel นะครับ BT Channel นะครับผม <coughs> ถ้าอยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับ อย่าลืมพิมพ์ภาษาไทยนะครับ BT แล้วก็จุดนะครับ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L ครับ BT Channel นะครับ ก็เซียนขอนแก่นก็ไม่มีอะไรจะฝากนะครับ ก็นอกจากนี่แหละครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะครับ <coughs> ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับ FC เก่าด้วยนะครับแล้วก็ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับ มาชมมาดูแนวทางกันนะครับ ก็นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆ ไปด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็เน้น 4 คู่หน้านะครับ เน้นเน้น4คู่หน้านะครับ แล้วก็ 4 คู่ท้ายเน้นๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มารับแนวทางมาดูแนวทางเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับ มาอยู่กันเยอะๆนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ 14 นะครับ หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์นะครับ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ